นั่งคอยทางนายพานพี่น้องเอ้ยบบเห็นมาจากเถื่อตะเว็นสวยเลยยังบบเห็นนายพานมาอยู่แต่เก่ามาแต่เฉาพี่น้องมันีนนายพานผิดปกติมันนี่ตะเว็นสวยแล้วยังบหมายนั่นงคอยทางนายพานรอหลุนหรือว่านายพาน มูถือแหวบ่หามาบ่ไดบู่เชื่อในงานว่า,า,มมาไ,ไาด้สัตว์ใิ่นไปใส่แหวลูกเมียก็ลอ่อหลุนอยู่พี่นาะอยู่ให้อยู่สวนเก่าในผ่านบ้านนี่พ่ะเสพ่นไปยำยำแหวยำบ่วงไปตั้งแต่เาผมหามงเสา ทีมุ่สาำมงเสายังบุ่งันมาอยู่อปองในแหละพี่น้องก็นในผ่านหมาก็ได้เส้นทางที่ในผ่านกลับมาแหนมหาคอยทางล่อลุ่นอยู่ก็ยังโบเห็นหมา,ากเถื่อปองในแหละพี่น้องก็นในผ่านหมาก็ได้เส้นทางที่ในผ่านกลับมา แนมหาคอยทางล่อหลุนอยู่ก่ะยังโบเห็นมาจากเ, <c oughs> เออถื่อเอิ่นาจบเลยเ่มอหนึ่งบังเมื่อถ่านให้พลาดเลยไม่ขวบมันกนะ็เลยมาต้มต้มยังและต้ม กกระดูต้มกระดูกหลอนพี่น้องตะโล้อตะโลเน่าต้มตะโล้อเน่าฐานในผ่านในผ่านยังโบทันหมายอยู่หิวเขาแห้งก็เลยมาต้มกระดูกมีอพิ่นเห็ดเอียงขาในหลังสิตั้มยังไรสิปนปลาสิปนปลาทูถ่านในผ่านในผ่านโบทันหมาพี่น้องเมียเพิ่นกระล่อนใจจดใจจ่อ ต่อมปนปะทุฐานในผ่านม,มาตะเถือกับปนปลายเลยแปลกเมื่อนีงแต่เกามาแต่เสาเมืนเน่อีงย,ยังบ่ทได้เห็นใหม่เ,ร,เรียกว่ามูถือแขวปดเอามูบด้บ่โอ้ยลูกค่อยแตหานำหนู มือเด้ก็ไปยิ่ยงเนาะนุ่งยังเด้แล้วไปทางไหนเลยลไปยามบวงยามเหวผ่านนี่ม,ม,มันยักินเขาก่อนในผ่านมันเนี่ยปนปลาทูกินถั่ยหนึ่งถั่ยในจงไว้ให้ในผ่านเพิ่นใหญ่ในผ่านเพิ่นบ่มนันกินถั่ยหนึ่งกับม่ใหญ่เป๊ปซี่ มายพี่น้องมากินแซ่บๆน้ำกันกับข้าวเหนียวันหอนเนี่ยมือเส่าเมื่อยฐานให้ผ่านเพคนอะไรพี่น้องโอ้ผลมาเลยพี่น้องนายพานฮักกะมารอหลุดนน้ำกันว่าได้บ่นายพานไปยามกลับย้ำแหว่ฮักกะมานายพานมาหอดแล้วพี่น้อง บะหมันบาจุไทยแต่มากินปนปนปลาทูคือเก่าพี่เนาะแบบนี้ภาษีเพิ่นเป็นได้บ่าวคือมิดเฉาหมออยู่แต่เก่าคือมาแต่เฉามื่อนี้คือรอยยามกลับกับเสียบ่ฮะกลับรอยไปเรื่อยๆยามกลับยามแห่าในว่างเห่าถึงมุกปลายยันว่าเพิ่นเอามาบ่ได้ใช่เนาะ ยาไปเรื่อยเลาะปลาเลาะดงไปเรื่อยชมธรรมชาติซองผุดซองผีก็เลยลืมกลับมาข้าวหนึ่งเห็นนี่ยังว่าเสียงยังอ่ามาเสียงยังว่านั่งลงพื้นแก็บก็ใส่ข้าวหนึ่งขัวไอ้มูบักไงนี่มือมันจะไล่ขั้ววนในว่าช่างนในว่าเมื่อยมันเป็นควายบ่อยู่ด้านบนแล้วมองอันนะมองจะปั่นพายพายพายกี่แหล่ง ่ยขวยขากขากมากก็ได้ว่ามันมเป็นพลาดมันมันข่อยพี่น้องในพ่าดพ้นไปข้าเป็นหมพาดมากกบ่ด้อกพี่น้องบ่อใดถือปืนเขาพยยามลับย้ำแหวเชือกางันว่ามันตือแหวมันไดอยู่วัข่ยมันตใหญ่ สดนำต้มปลาทูพี่น,อน้องนายผ่านก็นได้โอ้ยเห <c oughs> มือนนี่บม่มันเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้จำนี้ก่อนพี่น้อง